สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 โดยกลุ่มวิชาการ รับผิดชอบการดำเนินงานโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ปีงบประมาณ 2568 โดยการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ ในเรื่องของเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตมันสำปะหลัง ในพื้นที่กลุ่มแปลงใหญ่ ตำบลปางกู่ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู กิจกรรมประกอบไปด้วย การถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง ในเรื่องของพันธุ์และการจัดการพันธุ์ การจัดการปุ๋ยและการจัดการศัตรูพืชมันสำปะหลัง กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมแปลงต้นแบบ โดยการนำเทคโนโลยีการจัดการพันธุ์และท่อนพันธุ์ การจัดการปุ๋ย การจัดการศัตรูพืชมันสำปะหลัง ตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร ไปปรับใช้ในกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งผลการดำเนินงานพบว่า แปลงต้นแบบที่นำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตมันสำปะหลังทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นร้อยละ 16 และมีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 15 เกษตรกรที่ผ่านการถ่ายทอดองค์ความรู้ สามารถนำองค์ความรู้ไปปรับใช้ในพื้นที่และขยายผลในกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังร้อยละ 80
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันกับแม่ลำไพน้ำโยธา สมาชิกกลุ่มมันแปลงใหญ่ของบ้านนิคมศรีวิไลตำบลปางกู่อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่กรมวิชาการเกษตร สวพ3เพิ่นมาส่งเสริมแล้วก็แนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยค่ะ ก็ได้ผลดีเลยค่ะนี่ สวยมันสวยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ในโอกาสนี้สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 ขอขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู และกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่มันสำปะหลังตำบลปางกู่อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ที่ให้ความร่วมมือในการดำเนินงานโครงการส่งเสริมระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โดยการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ และเป็นความรู้ให้กับเกษตรกร ในการผลิตมันสำปะหลังในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ
แปลงใหญ่
แปลงใหญ่ปาง
ปางกู่
หัวใหญ่
หัวใหญ่ ใส่ปุ๋ยของกรมวิชาการเกษตรเพิ่นสุดยอด